คิดดีทำดี ย่อมได้ผลดี คนดีมีค่ามากกว่าทุกสิ่ง
ธัมโม วะเตสัง อธิโก วิเสโส ธรรมะเท่านั้นทำให้คนต่างจากสัตว์ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ผู้ฟังที่เคารพรัก ผมอาจารย์โจ๊กนักเล่า รายงานตัวครับ
บารมีธรรม หลวงปู่แหวน สุจิณโณ ตอนเผชิญอสูรกาย ในเช้าวันหนึ่ง หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ ได้อาศัยบิณฑบาตที่หมู่บ้านชาวป่า มี สี่ถึงห้า หลังคาเรือน ชาวบ้านพากันมาใส่บาตรด้วยความดีใจ เพราะนานๆจึงจะมีพระธุดงค์มาโปรดสักทีชาวบ้านถามว่าพระคุณเจ้าทั้งสองจะไปไหน หลวงปู่บอกว่าจะมุ่งไปทางเทือกเขาที่มองเห็น แล้วจะลงไปทางสุวรรณเขต อยู่ตรงข้ามกับมุกดาหาร ชาวบ้านแสดงอาการตกใจ พร้อมทั้งทัดทานว่าอย่าไปทางนู้นเลย เพราะมียักษ์ปีศาจดุร้ายสิงอยู่ คอยทำร้ายคนและสัตว์ที่ผ่านไปทางนั้น หลวงปู่ทั้งสองกล่าวขอบใจในความหวังดี และบอกว่าท่านทั้งสองได้มอบกายถวายชีวิตให้พระศาสนาแล้ว ขออย่าได้ห่วงตัวท่านเลย แล้วท่านก็ออกเดินทางไปในทิศทางดังกล่าว หลวงปู่ออกเดินทางโดยข้ามลำน้ำสองแห่ง แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าป่าแถบนั้นเงียบกริบ ไม่ได้ยินเสียงสัตว์ต่างๆเลย แม้แต่นกก็ไม่มีดูผิดปกติและประหลาดมาก พอใกล้ค่ำหลวงปู่ทั้งสอง ก็มาถึงยอดเขาสูงที่มีลักษณะประหลาดมาก คือยอดเป็นสีดำคล้ายถูกไฟเผา รูปลักษณะดูตะปุ่มตะป่ำคล้ายหัวคนบ้าง หัวตะโหนกช้างบ้าง แปลกไปจากเขาลูกอื่นๆ หลวงปู่ทั้งสองเลือกปักกลดค้างคืนข้างลำธารที่มีน้ำใสไหลผ่าน อยู่ที่เชิงเขาลูกนั้น ปักกลดห่างกันประมาณสิบเมตร เมื่อสรงน้ำพอสดชื่นแล้ว ต่างองค์ก็นั่งสงบภายในกลดของตน ทั้งสององค์ตระหนักในความประหลาดของสถานที่นั้น ไม่ได้พูดอะไรกัน เพียงแค่นั่งสงบอยู่ภายในกลด ประมาณห้าทุ่ม หลวงปู่แหวน ก็ออกจากกฎเตรียมจะเดินจงกรม หลวงปู่ตื้อ ออกมาตามและพูดว่า ผมรู้สึกว่าที่นี่วิเวกผิดสังเกตนะ หลวงปู่แหวนตอบ ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน พูดกันแค่นี้ แล้วต่างองค์ต่างก็เดินจงกรมในทางของตน ต่อจากนั้นไม่นาน ก็มีเสียงกรีดแหลมเยือกเย็น ดังลงมาจากยอดเขารูปร่างประหลาดนั้น เสียงนั้นแหลมลึกบีบเค้นประสาท จนรู้สึกเสียวลงไปถึงรากฟันเลยทีเดียว หลวงปู่ตื้อถาม พอได้ยินว่า ท่านแหวนได้ยินแล้วใช่ไหม หลวงปู่แหวนตอบด้วยเสียงเรียบๆว่า ผมกำลังฟังอยู่ เสียงกรีดร้องนั้นใกล้เข้ามาทุกที ฟังแล้วหน้าขนพองสยองเกล้า ทั้งสององค์คงเดินจงกรมอยู่เงียบๆตามปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ป่านั้นเงียบสงัดจริงๆ เสียงนก เสียงแมลงก็ไม่มี ครั้นแล้วเกิดพายุปั่นป่วนมาอย่างกระทันหัน ชนิดไม่มีเค้ามาก่อนเลย ต้นไม้โยกไหวรุนแรง ราวกับจะถอนรากออกมา อากาศพลันหนาวเย็นวิปริตขึ้นมาทันที พลันปรากฏร่างประหลาดขึ้นร่างหนึ่ง ตัวดำมะเมื่อม สูงราวเจ็ดศอก มีขนยาวรุงรังคล้ายลิงยักษ์ แต่หน้าคล้ายงัวควาย ตาโปน มือสองข้างยาวลากดิน มันก้าวเข้ามาอยู่ห่างจากหลวงปู่ทั้งสองประมาณสิบเมตร เห็นจะได้ สัตว์ประหลาดนั้นส่งเสียงร้องโหยหวนขึ้น พลันพายุนั้นก็สงบลง แสดงว่ามันมีอำนาจเหนือธรรมชาติ สัตว์นั้นส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง ร้ายกาจ เหมือนกลิ่นศพที่กำลังขึ้นอืด มันกระทืบเท้าสนั่นจนแผ่นดินสะเทือน หลวงปู่แหวนเล่าในภายหลังว่า ท่านไม่รู้สึกกลัว แต่ขนลุกซู่ซ่าไปหมด เพราะไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดอย่างนั้นมาก่อน ยังไม่รู้ว่าเป็นปีศาจหรือสัตว์อะไรแน่ ท่านได้กำหนดสติไม่ให้ใจวอกแวก ทอดสายตาไปยังสัตว์ประหลาดนั้น กำหนดจิตแผ่เมตตาไปยังร่างนั้น สัตว์ร่างยักษ์นั้นหยุดร้อง หยุดส่งกลิ่นเหม็น แสดงว่ารับกระแสเมตตาได้ มันค่อยๆทรุดร่างลงนั่งยองๆ เอามือยันพื้นไว้ ทำท่าทางแสดงความนอบน้อมต่อท่าน หลวงปู่ตื้อ พูดพอได้ยินว่า ท่านแหวนทำดีมาก พร้อมทั้งเดินมาสมทบ แล้วพูดว่า เขาแบกหามบาป หาบทุกข์อันมหันต์เขามาหาเรา เพื่อให้ช่วยปลดทุกข์ให้เขานะ เขาสร้างกรรมไว้มาก เมื่อตายจากมนุษย์แล้ว ต้องมาเป็นปีศาจอสุรกาย ทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่ หลวงปู่แหวนได้กำหนดจิตถามดู ก็ได้ความว่า สมัยเป็นมนุษย์ เขามีการกระทำที่มากล้นด้วยตัณหา และความโลภ คือละเมิดศีลข้อสองและข้อสามอยู่เสมอ จึงต้องมาเป็นปีศาจอสุรกาย รับทุกข์อยู่ที่นั่นมากกว่าร้อยปีแล้ว ปีศาจอสุรกายนั้นดูท่าทางอ่อนลงมาก มันร้องไห้ คร่ำครวญ น่าสงสาร ขอความเมตตาจากพระคุณเจ้าทั้งสอง ให้เขาได้พ้นทุกข์ทรมานนั้นด้วยเถิด หลวงปู่แหวนได้พิจารณาเห็นว่า เขาสร้างกรรมซับซ้อนเหลือเกิน ใครจะช่วยเขาได้ พันหลวงปู่ตื้อตอบมาในสมาธิว่า กรรมเป็นเรื่องสลับซับซ้อน ลึกซึ้งอยู่ก็จริง บางทีพระผู้มีศีลบริสุทธิ์ และมีบารมีเช่นท่านแหวน ก็อาจจะช่วยให้เขาพ้นทุกข์ได้ ลองอ่านพระคาถา หรือเทศนาธรรมให้เขาฟังดูสิ หลวงปู่แหวนได้กำหนดจิตว่าพระคาถา แล้วเทศนาให้เขาสำนึกบาปบุญคุณโทษ เขาค่อยๆคลายความกังวลลง ก้มลงกราบด้วยความซาบซึ้ง พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าได้กำหนดจิตพิจารณาตามกระแสธรรมของท่านแล้ว เกิดแสงสว่างกับข้าพเจ้าอย่างมหัศจรรย์ และข้าพเจ้าได้เห็นสภาวะธรรม คือชาติ ชรา มรณะ อันเป็นทุกข์ เป็นธรรมดาของสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้ว พระคุณเจ้า สีหน้าเขาดูสดชื่นขึ้น ก้มลงกราบหลวงปู่ทั้งสององค์ แล้วร่างนั้นก็หายไป จากหนังสือหลวงปู่แหวน สุจิณโณ วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่
ขอบคุณครับ ที่รับฟังช่องเล็กๆของเรา เป็นแง่คิดเตือนใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ